เฮ้ยออกก่อนเดี๋ยวพ่อจะดูแม่น้ำว้ากับแสนคูณเขาจีบกันก่อนอย่าเพิ่งยุ่งลูกอย่าเพิ่งยุ่ง อันนี้ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ จูบกันละจูบกัน จูบกันละแสนคูณกับแม่น้ำว้า เออทำทำตาหวานด้วย เฮ้ยจูบกันจูบกัน <laughs> อะไรของเองเนี่ยบังกล้องทำไมฮะ หลบดิ แสนคูณป้าลูกป้า เฮ้ยจะกินยากันยุงได้ไง นี่ เอาทิ้งก่อน เมื่อคืนนี้อ่านอนเฝ้าเด็กๆนะก็เลยจุดไว้ ไปพอแล้วพอแล้วนักมวยเดี๋ยวเอาหญ้าให้กินก่อนนะครับ เป็นหญ้ากินนารีสวยๆเลย ไปเชือกละหนึ่งมัดเลย แสนคูณสวัสดีครับก่อน สวัสดีก่อนสวัสดี อ่ะแสนคูณ แล้วก็ให้ น้ำว้ากับคำคูณด้วย โอ้ คำคูณสวัสดีก่อน ดังๆดังๆเร็วเสียงเร็ว สูงคนเต้นต่อเต้นเต้นยังไงเฮ้ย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 เต้นดีๆลูกสับขาด้วยสับขาสับเท้าด้วยสับเท้าเฮ้ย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 โอ้โห น้ำว้าขอเสียงหน่อย เสียงหน่อย ดัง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 อีก ดังดังกว่านี้อีก <laughs> เสียงดีนะท่านผู้ชม โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมโอ้แสบหลายพี่น้องแสบหลายพี่น้อง